วัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับช่องเซียงบีนกเขาใหญ่ สวัสดีย่ามมือแรงพี่น้องวันพฤหัสนะครับใกล้สุดสัปดาห์ ตะกี้ผมบอกไว้นะครับว่า วันหยุดยาว3 มื้อนี่ครับสิได้ไปเพชรบูรณ์นะครับไปอำเภอร่มเกล้า วันนี้สิได้เปลี่ยนแผนพี่น้อง จาก3 มื้อนะครับเหลือ2 มื้อนะครับ ก็ได้อยู่เพชรบูรณ์มื้อเดียวพี่น้องก็ยังคิดอยู่ว่าสิได้เอานกไปบ่ครับเพราะว่าวันที่28ผมต้องกลับมา ร่วมงานถวายพระพรนะครับในหลวง อยู่สนามหลวงครับพี่น้องก็เลยสิ เดินทางมื้ออื่นยามแลง นะครับแล้วก็ ไปอยู่พุ่นมื้อหนึงแล้วก็ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เดินทางกลับมาครับหมายถึงว่าได้อยู่เพชรบูรณ์วันเสาร์ วันอาทิตย์ก็เป็นมื้อเดินทางนะครับก็ ปรับเวลาใหม่พี่น้องนะครับแต่ก็ต้องไปแหละครับผมก็คิดว่าสิเอาเจ้า โกนอูนะครับผม ไป ตัวเดียวครับตอนแรกว่าสิเอาดาวไฟไปนำวันนี้ดาวไฟทายขนครับพี่น้อง ทายหลายนะครับตอนนี้ผมเอา เจ้าลำเพิ่นนะครับ เนี่ยครับมา ขึ้นสายไฟนะครับก็ทายเฮือนครับทายบ่ทันเศร้าซ้ำ นะครับก็เลยเปลี่ยนแผนหน่อยหนึงพี่น้อง ไปมือเดียว บ่รู้ว่าสิได้ต่อบ่หาเทียญี่ปุ่นฝนตกแห้งนะครับ ก็เลยเอาไปสำรองเมืองหาเทียได้เล่นนั่นซั่นนะครับพี่น้องหาเทียได้มีนกป่าขันกับพ่อได้ แท่งเล่นนะครับแล้วก็เป็นการฝึกนกเดินทางนำ แล้วก็เจ้าเต็งเนืองนะครับมี FC ทางหนองบัวลำภูมาจองไว้ นะครับก็รุดจองนะครับรุดจองไว้แล้ว ก็เพิ่นก็จองปากเป้าแล้วพี่น้องบ่ได้ผมบ่ได้มัดจำอิหยังดอกนะครับเพิ่นก็ว่า ผมสิเอาอยู่เด้อครับเด้ออย่าเพิ่งขายว่าซั่นว่า นะครับบัดนี้ถามอีกรอบนึงเพราะว่ามันมี FC โทรมาถามนะครับ ก็เลยผมเลยถามว่ายังสนใจอยู่บ่เนาะครับสนอกว่า เพิ่นบ่ปากบ่หยังก็เลยเอาโอเคว่าแสดงว่ารุดจองนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่สะดวกท่านที่พร้อมนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เจ้าลำเพิ่นครับพี่น้อง ซ้อมสายไฟครับ วอร์มร่างกายจัก30 นาที40 นาทีพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าเต็งหนึ่งมือหลังจังเสียวลงมาซ้อมครับเพราะว่ามีเวลาหน่อย ครับเลิกเรียนมากอะ มีเวลาสำนีแล้วพี่น้องอากาศร่มๆนะครับ ที่ว่าหญ้างามแห้งครับโอ้ยยังอยากให้เจ้ามาตัดก่อนสิเมื่อบานอยู่ ผมสิเมื่อบานวันที่8นะครับเดี๋ยวจังคุยรายละเอียดกัน อันนี้ก็บ่ทันบ่ไว้คือกันย่านมีงานมาอีกนะพี่น้องขนาดเมื่อบ่หันก็มีงานวันอาทิตย์คือกันนะครับอาทิตย์ที่3ก็ต้องกลับมานั่งหน่วยได้อยู่บ้านแค่2มื้อนะครับ มันเป็นจังซั่นล่ะพี่น้องกันมื้อหยุดครับ ไปตลาดก่อนครับผมจังกลับมาเบิ่งเจ้า ลำเพลินแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งนกอยู่ห้องครับ ไปตลาดข้าวเดียวกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ แต้มที่16ของเจ้าลำเพลินครับผม ซ้อมยามมื้อแลงก็มีหมานครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ลายงามครับ เป็นนกนุ่มดาวรุ่งเลยนะนี่ แต้มที่16ของเจ้าลำเพลินนะครับ เบิ่งกันตัวเมียหรือตัวผู้ เสด็จไปให้ลูกศิษย์นะครับแก้ไว้ได้อีกตัวหนึ่งว่าสั่นเอาไปให้เรา2ตัว ครับ สีงามอยู่ครับผม เฉลยมีหอนบัวแต้มพี่น้องป้าตัว ตรงนี้ครับบัวแต้ม ขาเงี้ยผมครับตัวผู้แน่นอนนะครับไล่ก็งามครับ ลำเพิ่นนึง ขนาดไทยคนนี่พี่น้องขนล้นเต็มกรงคือเขาโอ้ไทยบ่แล้วเป็น คุยกับพอวาดอยู่ นกก็ไทยบ่เต็มเป็นบ่ไทยก็จับมันเขาพะเนียดรถว่าซั่นว่า ครับ นับสกอร์16แล้วพี่น้อง นะครับเบิ่งลักษณะก็จะเป็นนกไทยขนบ่ทันเต็มคักนะครับพี่น้อง เพราะว่าหางมันต้องยาวกว่านี้เด้แต่ว่ามันเป็นนกนุ่มนำล่ะครับนกนุ่มปีนี้นะครับ นกเกิดปีนี้ล่ะเบิ่งแล้วเบิ่งลักษณะแล้ว นะครับแต่ว่าเป็นตัวผู้ แล้วเสียไปลูกศิษย์เลี้ยงครับผม ก็สิไปหาอันใบแก้วมาแซมพะเนียดไม้น้ำพอดีผมเสียพะเนียดหลังนี้ไป เพชรบูรณ์น้ำครับผม จะเอาลงไปให้ลูกศิษย์ก่อนครับ เอาขึ้นไว้อีกไม้นึงก่อนครับเพราะว่าเอาไว้ล้างบ่ได้บ่มีผ้าห่อนะครับ เสียนกกลับไปให้ลูกศิษย์ซะก่อนจังสิมาเอาลง แล้วก็แซมพะเนียดใหม่ พร้อมเดินทางมื้ออื่นครับ ครั้งที่สองก็ไม่อยู่บ้านนะครับให้พี่สาวเอาไว้
นกตายแน่
นะพี่ <laughs> เอาห้อยไว้สูงๆนะลูกอย่าให้ แมวมันเห็นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ปานัทเอาถุงไปคืนครูที่โรงเรียน โอเคครับขอบคุณครับ กลับมากอะไม่นอติดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยแมนครับเหียกแล้ว มันนกเขาใหญ่หรือนกเขาชวาบุครับบ่รู้แต่ที่แน่ๆมีแนวติดครับ ข้าวเดียวไหมครับเพราะว่า15 นาทีดิ เจ้าลำเพิ่น โอ้นกเขาใหญ่ละมั้งนี่เดี๋ยวเบื้องหน้าแล้ว แต้มที่17ของมือนี้บ่ครับเดี๋ยวลุ้นน้ำกันพี่น้อง โอ้ตัวนี้ลายงามแฮงครับแต้มที่17นะครับผม แต้มที่2ของมื้อนี้ คักคักคัก ซ้อม แบบท้ายขนนี่แหละครับ เอานกไปให้ลูกศิษย์กลับมาจะได้ถือแล้วทีนี้ มาหมานแท้ลำเพลินนี่ไหม ครับ เฉลยตัวหมายคือตัว2กุกครับพี่น้องที่ขันอยู่ตอนนี้แหละกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่นี่แหละ เป็นเฉลยตัวหมายมีคารมคัดหนึ่งนะครับผมฟังจนโมโหได้ว่า มันเหนียวบ่เหนียวนะครับพี่น้อง กำลังขันอยู่นี่มันใส่บ่เข้าจักเทื่อหรอกครับมีคนมาใส่อยู่คือกันล่ะ พอผมเลิกงานมามื้อนึงเห็นแต่สาวตั้งอยู่ บ่รู้ว่าท่านใดนะครับเพิ่นอยู่ในซอยนี่ล่ะมั้ง เป็นเหนียวบ่เหนียวหรอกครับมันอยู่นี่3 ปีกว่าแล้วนะครับนกต่อบ่รู้จักโตแล้ว ต่อแถวนี้จนว่าหล่อนแล้วมันก็บ่เหยียบให้นะครับ ตัวสองกุกแต่ว่าตัวเสียงใหญ่บ่ได้ยินเสียงอีกพี่น้องแต่กี้ขันอยู่หลังคาหลังนั้นแหละครับนั่น แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ยินเสียงแล้วจักไปไสบ่หรือคนมาต่อไปแล้วก็บ่รู้ นะครับ นี่เป็นตัวแม่นะครับผมพี่น้อง จับเบื้องดากมีบัวแต้มเหมือนกันนะครับนี่ มีบัวแต้มอยู่2จุดนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ ตะเกียบอ่อนๆแหลวๆสิปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับเบื้องซอตากับว่าเป็นตัวแม่แล้วนี่ นะครับเอาไป ให้มันไปขยายพันธุ์ต่อครับ เอานกไปให้ลูกศิษย์บ่หันก็เลยแวะเก็บอันใบแก้ว อยู่ต้นที่เคยเก็บประจำนะครับสิแซมเพเนียดไว้แต่เดี๋ยวนี้แหละเพราะว่ามื้ออื่นเลิกงานมาก็สิได้ไปเลยครับ เพราะว่าผมแซมแล้วผมสิเอาถุงดำห่อเพเนียดไว้ไหมพี่น้องเพื่อเดินทางแล้วฝนตกกับ ไม้กับเหล็ก บ่อยากให้มันตากฝนหลายเพราะว่า เนี่ยมันขึ้นสนิมนะครับเพเนียดก็เก็บอายุให้มันได้ใส่โดนๆครับพี่น้องยืดอายุการใช้งานมันนะทนุถนอมจักหน่อยหนึ่ง แซมเพเนียดแล้วจึงสิขึ้นห้องครับ มื้อนี้ถือว่าประทับใจครับผมเจ้าลำเพลินนะครับซ้อม 40-50 นาทีนะครับ เก็บเฉลยได้2แต้มพี่น้องจาก15นับ17ครับผมตอนนี้ เป็นนกต่อหลักผมนะครับ ความเก๋านี่ว่ามันเก๋าเติบพี่น้องแต่ว่าเฉลยมาอยู่นำผมบ่ทันหลายครับเพราะว่า พี่เต้เพิ่นต่อได้นกหลุดมานกตัวนี้เป็นนกต่อเขาเจ้าหลุดมานะครับ ไปลงนกดินเพิ่น นะครับก็เลยได้มานี่ล่ะ แบ่งไปอุบลแล้วก็แบ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเติมน้ำอาหารให้ เรียบร้อยครับ กินข้าวฟ่างน้ำกิน อาหารน้ำนี่ครับ มีเลดเม็ดหน่อยครับ ให้คนเต็มๆก่อนพี่น้องแล้วสิพาไปลาแต้มอีกครับผม สำหรับเจ้าลำเพลินนะครับค่าโตนะครับ9ใบเท่าครับพี่น้อง9ใบเท่า ไม่ลดทุกกรณีนะครับอันนี้เป็นราคาที่พี่เต้ กับผมเห็นชอบน้ำกันแล้วก็ตั้งราคาไว้ บ่แม่นว่าบ่แบ่งนี่ครับพี่น้องแบ่งอยู่ครับคันได้9ใบเท่านะครับ ขอเก่าใบเท่าบ่รวมทรงนะครับผมนี่คือราคาคาโต ของเจ้าลำเพลิน ครับ ดาวไฟท้ายขนอีกที่พี่น้องนี่ครับมาท่านเต็มคักก็เลยเอาปล่อยท้ายกับท้ายสนุกให้มันออกพรรษาจังเล่นก็ได้หรอกนะ บ่ได้ฟาวนะครับ มีเฉลย8แต้มนะครับ ห้อยตัดปีกผมก็ยังอยู่ ขนลนมาท่านหมดนะครับยกย่ำยกปีกขึ้นสิเห็นห้อยผมตัดไว้ พอผมตัดปีกตอนนั้นนะครับมันดิ้นนะครับดิ้นยามมื้อแลงสิล่ะแต่ว่าบ่ดิ้นเช้า ผมก็เลยตัดปีกไว้ตัวนี้ ราคากันป่วยนะครับ35ใบแดงครับพี่น้องบ่รวมทรงนะครับแล้วก็ขอบ่ต่ำกว่านี้ครับ กันได้35ก็คือ ราคาตรงใจกันไปเลย แต่คันได้ต่ำกว่านี้ก็คือ บ่ลดให้นะครับพี่น้องบ่ขอลดนะ ดาวไฟ เป็นนกมีคัดหนึ่งครับ มีอ่างคำหนึ่งอ่างหลงมาคำหนึ่งมีคัดหนึ่ง ค่าลมพ่อได้ฟังแล้วครับ พาไปท่องผาพุ่มเก็บเชลยได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเต็งหนึ่งครับพี่น้องนี่เบิ่งชัดๆนะครับ ความนิ่งความงามความรอเนี่ยว่ามันเจ้าอ่างบ่อพ้อยตัวที่สองครับคือกันครับกับอ่างบ่อพ้อยตัวนี้ก็ มีเฉลยน้ำพี่บ๊อบ กาฬสินธุ์นะครับ25แต้มมาอยู่น้ำผมนี่แหละครับเก็บแต้มล่าสุดวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับแต้มหนึ่ง เป็น26แต้มครับตัวนี้แหละครับที่ว่ารุดจอง FC อยู่หนองบัวลำพู ครับ ราคาทุนผมมา25ครับพี่น้องครับเปิดไว้ซ้ำนี่แหละนะครับ ราคาทุน 2,000 นะครับขอค่าน้ำมันไปกาฬสินธุ์500นะครับเรื่องของเรื่องมันก็เลยเปิดไว้25ครับนี่ เป็นนกปากสั่นยืนเตี้ยนะครับก็คือครบเครื่องนะครับครบเครื่อง ค่าล่มกะมีขัดมีหนุนพอได้ฟังนะครับผมค่าล่มกะสีบ่หลายปานใดดอก เป็นนกวงในใส่ได้อยู่นะครับ มาอยู่ผมได้แต้มหนึ่งแล้วนะครับ มาได้จักมือละเอาขึ้นใส่นะครับ เจ้าของเพิ่นโทรมาหาซุมื้อเพิ่นย้านนกเพิ่นบ่ขันนะเพราะว่านกเพิ่นมันห่างต่อครับ ตัวนี้คันได้ไล่ดีๆนี่ก็คิดว่าสิมีแววนะครับ ผมบ่รับประกันว่าหมานบ่หมานแต่ว่า ผมว่านกผมใส่ได้อยู่ล่ะนะครับ ก็ เปิดกันป่วยไว้คือกันครับ25ใบแดงกันราคาตรงใจกันโทรมาคุย แพงสุโตครับสโลแกนผมบ่กักครับบ่มีกักตัวนั้นตัวนี้ไว้นะครับบ่กักแน่นอน ครับผมสนใจจังโทรมาครับคันเห็นแววที่สิไปปั่นคันมีเวลามาเอาไปเลยครับเอาไปปั่นเอาไปลากเอาเลยนี่ ความรอนี่ว่าแม่น เขาประกวดได้พุ่นละครับ ว่าแม่นย่องนี่พี่น้องเบิ่งนะเบิ่งตามเนื้อผ้าเอาครับ อย่าฟังผมบอกดิค่าลมคนมันหลายกว่านกคนนี้ครับ <laughs> เบิ่งนกเอานะครับว่ามันงามบ่งามก็เบิ่งเอาแต่ว่าผมคิดว่าความงามเนี่ยประกวดความงามได้อยู่ครับความรอได้อยู่ล่ะ เจ้าอ่างบอพ้อยตัวที่2แล้วครับเบิ่งหุ่นลักษณะเป็นนกทรงปีกล้วยครับพี่น้อง เป็นนกทรงยาวๆนะครับ หางยาวหางบ่หักเลยครับขอบเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่ นะครับเบิ่งไกลๆนี่ เบิ่งไล่ไกลๆครับเบิ่งไล่ไกลๆเนี่ย ครับ เนี่ย เราสิหาว่าผมคุยเกินจริงนะครับแต่เกียบชิดดีปีกห่อหลังดีครับผมนั่นเห็นบ่ เบิ่งชัดๆครับ มักคักๆจังซื้อพี่น้องคันบ่มักอย่าซื้อไป ผมบอกส่ำนี้ล่ะนะครับ เจ้าเต็งหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น เจ้า กวนอูนะครับผมลูกผสมสายต่อดินเมืองขอนแก่นครับเป็นนกลูกผสมตัวเดียว ที่ผมเลี้ยงไว้ตอนนี้นะครับ3ตัวนี่อยู่นี่4ตัวอยู่นี่นะครับเป็นปลาหมด นะครับเป็นปลาลอยหมดเลยมีตัวนี้เป็นลูกผสมตัวเดียวครับ ลูกผสม 1,000,000% ครับพี่น้องสายต่อดิน นี่แหละครับมื้ออื่นเสียวเดินทางไปเพชรบูรณ์น้ำภาวนาว่าอยู่พุ่นอย่าให้ฝนตกครับ บ่สั่นบ่ได้ออกต่อแน่นอนแต่คันฝนบ่ตกนะครับ ได้เก็บบรรยากาศมาฝาก FC กันแล้วกันครับ ติดตามได้เด้อครับเด้อ พอกันอยู่บ้านหินฮาว อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เดินทางมื้ออื่นประมาณบ่าย 3:30 น.มีเฉลย40กว่าแต้มแล้วพี่น้องมื้ออื่นก็สิไปล่าแต้มต่อภาวนาอย่างเดียวบ่ให้ฝนตกครับ ครับพี่น้องอันนี้เจ้า อ่างบั้งไฟนะครับผมทายขนครับ เสียวกลับไปไว้ร้อยเอ็ดครับพี่น้องในเดินทางวันที่8เอาไปช่ำไว้บ้านให้ไปคันให้ผู้เฒ่าฟังนะครับที่จริงนกอยู่บ้านคันหลายตัวเลยดิครับนกมูช่ำไว้ ทั้งการบ่การอะไรอยู่หั่น คันหมดสุดโตแล้วพอว่าแต่ว่าเสียวตัวนี้ไป ถิ่มไว้บ้านนะครับเพราะว่ามันทายคนหลายครับพี่น้องอ่างบังไฟนี่ก็ได้ มีเฉลย30กว่าแต้มนะครับเป็นนกต่อดาวรุ่งเด้บ่เป็นนกฝึก อ่าง6 ถึง 9 คำนะครับ เปิดกันป่วยไปหาใบเท่าครับตอนนั้นตอนมาท่านทายขนตอนกำลังเขิกๆอยู่ แต่ว่าตอนนี้นี่ สภาพ บ่น่าสิถึงคำหาใบเท่าเพราะว่าทายคนหลายครับพี่น้องตรงนั้นเบิ่ง เดี๋ยวสิหาว่าผมตัวนะครับมาหาว่ากักบ่ขายบ่แม่นครับพุ่นน่ะขนล้น ตอนนี้ก็แบ่งอยู่25นี่แหละ <laughs> เครื่องต่อเครื่องนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้ผู้ใดดอกครับพี่น้องต้องถ่าโดนพี่น้องอย่างต่ำ2 เดือนหมดละ ผมเลยเสียวกลับไปไว้ร้อยเอ็ดนะครับตอนแรกผมเสียวไปไว้ปลาจีนนะครับก็เลยว่าบ่เอาไปดอกเอาไปก็เป็นผ้าลาน้อง ครับอยู่หันตัวเดียวนกอ่างนกอันเฉลยพยาตเนาะตัวเดียว แต่ว่าก็สิหานกขันไปไว้เพิ่นฟังอยู่ครับเพิ่นยังได้นกขัน ตอนนี้ไม่ค่อยขันเลยว่าซั่นว่าเราสิหานกตัวขันดีๆไปให้เพิ่นไว้ ขันประจำบ้านนะครับ อ่างบั้งไฟนะครับตัวนี้แบ่งจากกู้กาสิงมาแล้วมาแบ่งให้เสียเจด เสียเจดไปได้เฉลย10กว่าแต้มว่ะ แล้วกลับมาอยู่ตรงผมอีกนะครับ มาอยู่ตรงผมมาท่านได้เฉลยครับรอบนี้พี่น้องเพราะว่า กลับมาถ่ายขนนะครับ นี่แหละครับผมสภาพการเลี้ยงอยู่ห้องก็ได้ ทำไมอาจารย์เลี้ยงไม่เยอะครับประสันว่าโอ้ยตาสำนีผมกัด ตี 5:30ครับฝ่าสลัวสำนีย่ามมาสองนี่ขันใส่กันแล้วผมได้เคาะกงไว้ครับเมื่อใด วันหยุดอย่างเขาเจ้าตื่นนะครับ นี่นะครับสภาพก็ได้เลี้ยงแบบ พื้นที่จำกัดนะครับบ่มีหม่องไว้เฉลยเลยครับก็เลยว่าสิวันที่8นี่ว่าสิเอาตัวนี้เมื่อบ้านนะครับ ผมก็สิ ไปขอนแก่นอยู่ครับพอดีส่งไม้ขามท่อนนั่นแหละครับพี่น้องท่อนมันแตกๆนั่นแหละ ส่งไปพอกองพิจารณาให้เพียงใดพอกองเป็นได้เฮ็ดได้บ่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวสิ เกียดเอาหม้องหันหม้องนี้ปาดหันปาดนี่ลองเบิ่งว่าซั่นก็ว่าส่งค่ามาไว้เฮ็ดได้อยู่ครับเฮ็ดสองซ่านกับพะเนียดหน้าเดียวนั่นว่าก็เลยว่าสิ ไปนี่ก็เลยสิว่าสิไปแวะเพิ่นหรือจังใดก็บ่ทันฮู้ครับพี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆก็คันบ่ได้ไปก็คือสิให้เพิ่นส่งให้นั่นล่ะนะครับพะเนียด ก็สิไปแวะเอาพะเนียดให้พ่อชัยนะครับวันที่9วันที่10นี่ มาส่ง FC อยู่ บุรีรัมย์ ส่ง FC อยู่ขอนแก่น ส่ง FC อยู่สมุทรปราการนะครับแล้วก็อยู่กำแพงเพชรทั้งหมด4หลังครับพี่น้องออเดอร์ของพ่อชัย เป็นค่อนบน2หลังนะครับเป็นเทนอีก2หลังตอนนี้นะครับที่มีออเดอร์ตอนนี้เลย โอนเงินมัดจำมาแล้ว หลังหนึ่งครับคือป๋าขดนะครับป๋าคชสารอยู่บุรีรัมย์ครับ ก็เอาใจซอยนะครับพี่น้องบุรีรัมย์สุรินทร์ FC ทางหุ่นนะครับพื้นที่พนมดงรัก มีเหตุปะทะชายแดนครับพี่น้องเอาใจซอยด้วยครับเด้อส่งกำลังแรงใจให้ทหารผู้อยู่แนวหน้าในการต่อสู้ครับ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆท่านทุกๆนายทุกๆคนครับ FC ผมอยู่ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์แถวนี้นะครับขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดอันตรายทั้งหลายอย่าสิมีมาไกลเด้อ พี่น้องทางอีสานใต้ก็ได้ครับ ก็ไปเจอกันอยู่เพชรบูรณ์พี่น้อง ก็เดินทางมื้ออื่นนะครับผม ท่านใดสนใจดินเอียดนะครับยังมีอยู่ก็โทรมา 0887413944 0887413944 นกอยู่นี่แบ่งทุกโตครับ แบ่งทุกโตราคาตรงใจกันคือแบ่งครับโทรมาคุยซะก่อนพี่น้อง บ่ซื้อบ่ว่าโทรมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับเบิ่งเนื้อผ้าเบิ่งโตนกนะอย่าฟังผมบอก ผมมันบอกจังไดก็ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่านก มันสิขายเจ้าของเองครับย่างไปอยู่น้องพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมถ่ายคลิปฟังเสียงเจ้าลำเพลิน ช่วงที่พระท่านทายขนนะครับผมตอนกำลังห่าวๆช่วงก่อนสงกรานต์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ